เราในเรื่องอะไร ทุกคนเคยได้ยินเสียงในใจไหมคะ แล้วคุณเข้าใจว่าเสียงในใจคืออะไร จริงๆแล้วในแต่ละวันเราจะได้ยินเสียงมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงผู้คน เสียงงาน เสียงความคิดของตัวเองที่หมุนอยู่วนๆอยู่ในทุกวัน แต่ท่ามกลางเสียงทั้งหมดนั้นนะคะ ยังมีอีกเสียงหนึ่งที่มันแผ่วเบา และมันจะถูกกลบจากเสียงอื่นๆนะคะ จนแทบไม่ได้ยินเลย นั่นก็คือเสียงในใจของเราเองค่ะ เสียงนี้ไม่ใช่เสียงเหตุผลหรือว่าความคิดที่ต้องรีบตัดสินอะไรนะคะ แต่มันเป็นเสียงของความรู้สึกที่แท้จริงของเราที่อยู่ข้างใน ทั้งความอ่อนโยน ความกลัว ความเหนื่อย ความผิดหวังหรือว่าความสงบที่เกิดขึ้นในขณะนั้น แต่เมื่อเราฝึกโยคะ ฝึกกาย เริ่มนิ่ง เริ่มเคลื่อนไหวอย่างมีสติ ร่างกายก็จะค่อยๆเปิด ใจก็จะค่อยๆเบา และนั่นคือช่วงเวลาสำคัญที่เสียงภายในจะค่อยๆพูด เบาๆ แต่ว่าจริงใจค่ะ และการเขียนนี้เองนะคะ ก็เปรียบเสมือนเป็นการฟังเสียงในใจเช่นกัน แต่มันไม่ใช่เพื่อหาคำตอบว่าอะไรถูกหรือผิดค่ะ แต่เพื่อให้เราได้รู้จักตัวเองมากขึ้น เห็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นโดยที่ไม่ต้องปกปิด และเมื่อเราได้ยินเสียงตัวเองจริงๆนะคะ เราก็จะเริ่มเข้าใจว่าสิ่งที่ร่างกายและใจเราต้องการจริงๆคืออะไร เพียงไม่กี่บรรทัดหรือไม่กี่ประโยคของการเขียนหลังการฝึกนะคะ อาจจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการกลับมาเจอกับความสงบที่อยู่กับเรามาตลอด เพียงแค่เรายอมต้องฟังมันอีกครั้งหนึ่ง และการเขียนนะคะ ที่เอได้ให้คำถามมา จริงๆแล้วคำถามนี้เป็นคำถามง่ายๆ ในเรื่องของคำถามก็เช่นกันนะคะ คำถามที่ดีจะเป็นคำถามที่เปิดให้เราได้คิด เปิดให้เราได้ฟังความรู้สึกของเราค่ะ และคำถามดีๆนะคะ ก็สามารถทำให้เราได้ตระหนักรู้ถึงความรู้สึกที่แท้จริงที่อยู่ข้างในเช่นกัน และทำไมเราควรจะต้องฟังเสียงในใจหรือว่าเสียงข้างในของเรา เพราะว่าเสียงข้างในมันคือสัญญาณของความจริง และเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรานะคะ เพราะถ้าเราไม่ฟังเราอาจจะเผลอใช้ชีวิตไปตามเสียงภายนอกอยู่ตลอดเวลา กับคำถามว่าแล้วทำไมเราจะต้องเขียนสิ่งนี้ออกมาด้วย การเขียนมันเป็นเหมือนการแปลความรู้สึกให้กลายเป็นถ้อยคำที่เรามองเห็นได้ค่ะ และเมื่อเราเขียนเราก็จะได้ดูใจตัวเองได้ชัดเจนขึ้น มันไม่ใช่เพื่อการแก้ไขนะคะ แต่เพื่อให้เราเข้าใจมัน การฝึกโยคะกายและใจในซีรีส์นี้นะคะ การฟังเสียงข้างในไม่ใช่การหนีจากโลกภายนอก แต่มันเป็นการกลับมาสัมผัสความจริงเล็กๆ ที่อยู่ในตัวเราทุกวัน และนี่คือจุดเริ่มต้นของความสมดุลระหว่างกาย ใจและชีวิตนะคะ วันนี้เองเอจึงมีเรียกว่าเป็นแบบฝึกหัดละกันค่ะเล็กๆ เพื่อให้ทุกคนได้ลองฝึกเขียนดูนะคะ กับคำถามที่เอจะมีโจทย์ให้ง่ายๆหลังจากนี้ค่ะ เอขอเรียกวันว่าเป็นโจทย์เขียนสะท้อนนะคะสำหรับผู้ฝึกโยคะเยียวยาในซีรีส์นี้รอบที่สองนะคะ กับคำถามง่ายๆนะคะว่า วันนี้ร่างกายและใจของฉันเป็นอย่างไร ลองให้เวลากับตัวเองสักครู่นะคะ ก่อนนอนก็ได้ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้านอนลองนั่งนิ่งๆ เงียบๆสักครู่หนึ่ง หลับตาแล้วก็หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆนะคะ สัก สองสาม รอบ เมื่อรู้สึกว่าตัวเรานิ่งพอดีแล้วนะคะ พอสมควรแล้ว ลองถามตัวเองกับคำถามนี้ ว่าวันนี้ร่างกายและใจของฉันเป็นอย่างไรบ้าง ค่อยๆสัมผัสความรู้สึกค่ะ ค่อยๆทบทวน ไม่ต้องบีบคั้น ไม่ต้องพยายามหาคำตอบ และอยู่กับความเงียบนั้นสักครู่นะคะ แล้วก็เมื่อพร้อมคุณก็ค่อยๆจดบันทึกลงในสมุดจดของคุณหรือว่ากระดาษก็ได้นะคะ เราให้เวลา กับตัวเองในช่วงเวลานั้นอยู่กับคำถามนี้ง่ายๆ เขียนออกมาอย่างอิสระค่ะ เหมือนเล่าให้เพื่อนฟัง ไม่ต้องใช้คำยาก ไม่ต้องพยายามเรียบเรียงอะไรให้สวยงามนะคะ แค่เพียงเขียน สิ่งที่ได้สังเกตเห็นหรือว่ารู้สึก และถ้าคุณเขียนแล้วรู้สึกยังไงบ้างนะคะ คุณอาจจะไม่ต้องแชร์สิ่งที่คุณเขียนก็ได้ แค่แชร์ความรู้สึกกับเอในแชทไลน์ส่วนตัวก็ได้นะคะ เอจะรอฟังจากทุกคนค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ